นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็แรงงานไทยที่ทำงานในประเทศมาเลเซีย เดินทางมาใช้บริการที่ท่าเทียบเรือตำมะลัง ตำบลตำมะลังจังหวัดสตูลกันต่อเนื่อง เพื่อที่จะเดินทางไปทำงานแล้วก็เยี่ยมญาติ หลังจากไทยและมาเลเซียเปิดด่านเส้นทางทางทะเลให้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยคนต่างชาติ ทั้งสองประเทศเนี่ยสามารถเดินทางเข้าออกกันได้แล้วต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศที่ท่าเทียบเรือที่เงียบเหงามาก่อนหน้านี้ กลับมาคึกคักอีกครั้ง คุณผู้ชมดูจากภาพนะครับ คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนมาใช้บริการกันตลอดทั้งวัน ทางผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร ด่านศุลกากรสตูลบอกว่า หลังเปิดด่านทางทะเล ก็มีประชาชนมาใช้บริการมากขึ้น เพราะก่อนที่ด่านจะเปิดบริการเนี่ยประชาชนที่จะไปมาเลเซีย ต้องใช้เส้นทางทางบกเท่านั้น ก็คือไปที่ด่านพรมแดนวังประจันอำเภอควนโดนเส้นทางเดียวทำให้ต้องขับรถอ้อม แล้วก็เสียเวลามากนะครับ ทีนี้พอด่านทางเลเนี่ยเปิดให้บริการ เส้นทางนี้สะดวกมากกว่าครับ ก็เลยส่งผลให้เศรษฐกิจที่ซบเซา มันกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ
เนี่ยเราจะมีการเดินเรือเปิดครั้งแรกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ซึ่งทางด่านศุลกากรเมืองสตูลเราก็ เตรียมความพร้อมเจ้าที่แล้วก็มีความสะดวกให้กับผู้ท่องเที่ยวที่จะเดินทางเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างในจังหวัดสตูลให้มี เศรษฐกิจที่ดีขึ้นประชาชนก็ได้มีงานทำมากขึ้นนะครับ
ทางผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรยังบอกเพิ่มเติมอีกว่า สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ ไทยกับมาเลเซียเนี่ยจะเปิดด่านทางทะเลเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง คือเส้นทางระหว่างเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล แล้วก็เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลของทั้งสองประเทศนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็ทางศุลกากรก็พร้อมในการอำนวยความสะดวกแล้วครับ สำหรับเรือที่จะให้บริการของทั้งสองประเทศที่บริเวณท่าเทียบเรือตำมะลัง จะมีให้บริการวันละหนึ่งเที่ยวนะครับ ส่วนเส้นทางเกาะหลีเป๊ะไปเกาะลังกาวีก็คาดว่าในช่วงแรกจะให้บริการวันละหนึ่งเที่ยวเช่นกันครับ